อัปเดตนะครับเรื่องราวของดิโอโก้ โชต้ากันนะครับ ดิโอโก้ โชต้านะครับมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับในปี 2020 นะครับก็มีค่าตัวในการย้ายทีมจากวูฟวันนั้นนะครับ45 ล้านปอนด์นะครับดิโอโก้ โชต้านะครับถูกเลือกโดยไมเคิล เอ็ดเวิร์ดนะครับที่เอามาเสริมทัพนะครับดิโอโก้ โชต้านะครับเหมือนนักเตะที่ปิดทองหลังพระนะครับเล่นฟุตบอลแบบมีจังหวะสำคัญนะครับสร้างประตูสำคัญให้กับลิเวอร์พูลมาหลายนัดนะครับและที่สำคัญก็คือโชต้าไม่เหมาะกับการเป็นตัวสำรองนะครับเขาดีพอสำหรับการเล่นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลนะครับแต่อะไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลก็จะหมุนเวียนนักเตะกองหน้าซึ่งมีอยู่หลายคนนั่นเองนะครับท่านสามารถฟังข่าวลิเวอร์พูลฉบับเต็มในลิงก์ข้างล่างคลิกได้เลยขอบคุณครับ